รถขุดเข้าใหม่ขายถูกกันไปเลยครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ สอง รถสวยพานทองชลบุรี วันนี้นำเสนอเป็นโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง ครับ ตัวนี้ก็รุ่นใหม่เลยนะครับของแบรนด์โคมัสุคันนี้ออปชั่นครบนะครับ รูปแบบหลังคาบูมตรง แท็กเหล็กใบมีดบุงกีได้ลาย piping นะครับ ต่อหัวแยกหัวสว่าน ตอบโจทย์การใช้งานคุณลูกค้าได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานรับจ้างงานใช้งานก่อสร้างต่างๆครับคันนี้สีเหลืองสวยๆนะครับผมคันนี้หัวยกได้ด้วย แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ใช้งานดี เครื่อง สาม สูบหัวฉีดระบบไดเรกปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว ส่งฟรีทั่วประเทศราคาจบได้เลยครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มกว่านี้ถูกมากๆครับคุณลูกค้า ต้องรีบตัดสินใจแล้วครับผม ฝ่ายขาย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ จับจองเข้ามาได้เลย ห้ามพลาดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ